เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง แม่แพรวพราวแสงทองส่วนพ่อบิ๊กบอกว่าให้ไปนอนบ้านจังไดก็เป็นบ้านของเฮาอ่าแต่ว่าถูกปฏิเสธ
อ่า แม่น
เกิดอีหยังขึ้นเอาก่อนที่เราสิมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังนะครับพี่น้องว่าเกิดอีหยังขึ้น
อ่ะ
นี่อัปเดตล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นฝาก
อัปเดตล่าส
ไอุจีเพิ่น
ด แม่นเพราะว่าเมื่อคืนนั่น
ฝากแน่ฝากแน่
เมื่อคืนน่ะได้ไปไลฟ์สดกับพี่ชายคือพี่แจ็คพี่ซันเนาะมาให้กำลังใจน้องทุกคนก็จะได้เห็นอยู่เนาะถ้าใครติดตามผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ย
อืม อืม ครับ
อ่าเมื่อคืนเพิ่นก็ได้ไปคุยกันนั่นแหละถึงเรื่องเหตุกงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพิ่นได้ถามถามอ่าเรื่องสเปคผู้หญิงนำเด้ว่าสเปคเป็นจั่งใดต่อไป
อ๋อ อืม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  อืม
อืมมันก็ไลฟ์สดโดนอยู่ค่ะเมื่อคืนเราก็ได้เบิ่งอยู่อ่านั่นแหละค่ะทาง
อืม เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ตั้งแต่มื้อนั้นเห็นแม่แพรวพราวโพสต์ว่า คนต่อคิวยาวมาก
ใช่
อ่า พ่อโสดแล้วนะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ค้นต่อคิวยาวมากอืม
นี่ พ่อโสดแล ว ใช่แต่ว่าเพิ่นก็บอกถึงเรื่องสเปคผู้หญิงอยู่ว่า
อืม
อ่าตอนแรกน่ะสเปคน่ะมันก็มีอยู่แต่ว่าตอนนี้โดนลบไปหมดแล้วเออเสร็จใหม่เพิ่นว่าแม่นใช
อืม แต่คือเซตใหม่ reset ใหม่ เอาคนที่ใช่แล้วกั่นเนาะ คนที่คุยกันแล้ว
คนที่คุยสบายใจแต่ตอนนี้ยังยังไม่พูดถึงเรื่องอ่าจะมีใหม่จะมีอะไรสาวๆอะไรเออไม่พูดขอโฟกัสเรื่องงานแม่นขอโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักเพราะว่าอ่าหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปเป็นดารา
สบายใจอะไรอย่างนี้ อืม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 ขอ ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน อืม อ
เพราะว่าได้โพสต์จังซี่ค่ะพี่น้อง
ืม เอาบ่แน่เด้นี่เด้
อ่าเขาว่าถ้าจะเป็นดาราให้เล่น ไอ จี ด้วยว่าซั่นเอ้าติดตามให้นะครับนี่ค่ะไปติดตามเพิ่นเนี่ยค่ะเพราะว่าส่วน่มากอ่าดาราเขาเล่นเนาะเนี่ยค่ะ
อืม นี่ครับติดตามให้เพิ่นแน อืม
ชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยภาษาอังกฤษ
ทิติวุฒิ
ที่เตวุฒิวารุณภาษาอังกฤษเลยค่ะอ่าผู้ใดอยากติดตามผู้ใดเล่น
วารุณครับ
ไอ จี เนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าวัยรุ่นเนาะสมัยนี้อุ้ยเล่นกันเยอะเลยหลายรุ่นเลย
ครับผม อืม เดี๋ยวสิเข้าไปเช็คก่อนแป๊บนึงนะ เปิดไปหันกันเด้อขอสิลองเข้าไปเบิ่งว่า
อ่า เปิดไปดู ว่าคนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
คนติดตามเท่าไหร่เพิ่มขึ้นจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์
ตอนนี้ตอนตอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ก็ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่าลองดูว่าตอนนี้จะถึงเท่าไหร่
ป้าดสองหมื่นแปดแล้ว
ปาดขึ้นเร็วแท้
อืม อ่ะ นี่สองหมื่นแปดแล้วล่าสุดนะครับสองหมื่นแปด
อุ๊ย ปา ดเปาโจไปติดตามไปแม่
อืม กดแล้วนี่
กดแล้วเอ
กดติดตามแล้ว แต่อีหลีเป็นคนบอลเลนไอจี
อ เป็นคนบ่เล่นคือกัน
เป็นคนบอลเลนโดนๆเดือนสองเดือนมาเปิดเธอหนึ่งอืม
เล่นแต่ต่อต่อเล่นเพจแมนไม่ค่อยเปิด
นี่นี่นี่อ่ะเอามาอัปเดตเนี่ยนี่เด
นานๆทีเอาอัปเดตสิ
นี่ล่าสุดเพิ่นกับโพสต์รูปนี้โพสต์กับรูปกับพี่ซัน
น่ะ
อ่าซันประชากรกับพี่แจ็คนะครับ แล้วก็
อ่าใส่แคปชั่นว่าไง
อืม ขอบคุณกำลังใจจากพี่ชายทั้งสอง
อื
อืม
ม
กับน้องอริตะคนหนึ่งนะครับ
นี่แหละค่ะ อนาคตเราจะได้เห็น
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่โลดเล่นเล่นละคร
อืมเอาบ่แน่เด้อืม
อยู่บนหน้าเวทีหรือเปล่าจากที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์เนาะบานี้สิไปอยู่หน้าจอทีวีบ่จักเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห
อืม ให้กำลังใจเราติดตามกันนะครับ
ให้กำลังใจ
อ่ะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพื่อนในเด้อครับเด้อ
ค่ะ
อ่า
ให้ฝากน้ำในเด้อผู้ใดนี่เพิ่นว่าโอ้ครูชินจังก็เล่น
ผู้ชินจังผู้ชินจังกับสีฝาก
อ่าครูชินจังก็เล่นชื่อจริงของครูชินจังศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องเขาไปติดตามเด้อค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวตามไปติดตามอยากอ่าอ๋ออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มา มาแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้โพสต์ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ว่าอยากเป็นดาราครับนายห่างเพิ่นว่า
อื
อยากเป็นดาราดำกำลังใจอู้กำลังใจเพิ่นหลายอยู่แล้วเนาะผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนาะอืมเป็นจังไดเฮาคลิปเอาเปิดคลิป
ม ครับ อ่ะ นี่ครับผม
หอดเวลาเปิดคลิปแล้วค่ะพี่น้อง
แม่นอ่ะสิมาเว้าสู่ฟังว่าเกิดอิหยังขึ้นเฮาไปเห็นคลิปของแม่แพรวอยู่ในหมอลำแพรวพราวแสงทอง
แม่แพรวไปรับ
เพิ่นไปรับน้องนาริตะ
น้องตาเพราะน้องใช่เพราะว่าน้องเดินทางไปกับพ่อบิ๊กเมื่อคืนที่กรุงเทพ
แม่นบ่ อืมสิรับไปนอนอยู่บ้านบ่
สิรับไปนอนอยู่บ้านพี่แพรวมีบ้านอยู่อ่า
อ๋อ
ปทุมธานีน่ะลำลูกกาแถว
อืมอืมอืม
คลองใดนี่แหละคลองหาบ่หรือแถวใดนี่แหละเออ
อ่ะอ่ะลองฟังเบิ่งเนาะซั่นเนาะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะเลิกงานแล้ว วันนี้ก็มารอ
อืม
รับลูกนะคะอยู่
อืม
ครับผม
ที่ อ่าโรงแรมนะคะ
ตั้ง เออเอา
อืม
อ่าพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นมาไลฟ์สดลูกค้าว่าที่เนี่ยอ่าเพิ่นมานอนอยู่โรงแรมนี่เพราะว่า
อืม
ลูกค้าจองโรงแรมให้อยู่ แต่ที่จริงเราคุยกันแล้วว่าอ่า
อืม อยากหาย
คุณแม่บอกว่าให้คุณพ่อไปนอนที่บ้านเพราะว่ามัน
อืม
อืม
ไม่มีอะไรที่แบบว่าแบ่งแยกหรืออะไร คือมาเจอกันหรือว่าอยู่ที่บ้านเราก็ต้องก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ไม่แบ่งแยก
อยู่บ้านลำลูกกาพ่อพี่
อืม
อ่ะ
ก็ไปนอนตอนไหนก็ได้
ลำลูกกาปทุมธานี
เพราะว่ายังไงก็คือมันมันก็คือคนในครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพ่อเป็นแม่อยู่แล้ว แต่วันเนี้ย
ใช่ในฐานะพ่อแม่
อ่ะน้องนาริตามานั่จะไปเที่ยววันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม
ในตาจะไปเที่ยวกับพ่อ
พอพอพอบีก็เลยเอา
เที่ยวทะเล
ไลฟ์สดแล้วพาน้องมานอนโรงแรมคุณแม่ก็เลยถามว่าจะให้คุณแม่ขึ้นไปรับที่ห้องไหมหรือว่าจะเอาลูกลงมาส่ง
อืม
คุณพ่อบอกว่าไม่ต้องขึ้นไป เดี๋ยวจะเอาลูกลงมาส่งเอง ก็เลยรออยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รออ่ะคุณพ่อเอาน้องนาริตาคุณแม่จะเอาน้องไปนอนด้วยค่ะ น้องนาริตาไปนอนด้วยค่ะ
น้องนาริตาก็น่ารักน่ารักบอกเป็น
อืม
นี่ได้นอนกอด
เป็น
แม่น
ลูกแล้ววันนี้นะคะมีกำลังใจ
อืม
เออ
เยอะมากๆหนาเวทีกับพี่น้องกันไลน์ให้กำลังใจอบอุ่นมากดีใจมากเลยนะคะ
ตอนนี้แม่แพรวทัวร์ไง บ่ค่อยได้อยู่นำลูก
เดี๋ยวรอน้องนาริตะลงมาก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ
เอ้าไปล่ะ
สวัสดีแบบแบบสิ
นี่
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีเอฟ
อ่ะ
ซี ด้วยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ลงมาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
พรุ่งนี้พ่อไปรับนะโทรบอกพ่อนะ
ลงมากับคุณพ่อกับอาโกกิ
ร่มกล้วยก่อน
รถไปสี่กองเนี่ย
ร่มก่อนลงมา
อืม
อยู่นั้นสามกล่องขวด
เสื้อผ้าล่ะ
อยู่นั้น
ชุดชุดนอนอะไร
ชุดนอนไม่มีแล้วมีแต่ชุด
แพมเพิร์ส
ยืนอยู่ไกลเถอะ
แบบ
เอาชุดนอนอยู่มีอยู่แพมเพิร์สล่ะ
เนาะคุณพ่อเนาะ
เปิดมีประมาณสามสี่อย่าง
โอเค
แต่ว่าสิ่งที่ต้องแวะซื้อคืออ่าครีมทาผิว
คิดถึงแม่ไหมคะ
ของน้อง รายการ
แม่ไปร้องเพลงมาก่อนแม่
แป้ง น้อย แต่ว่าแป้งที่ว่าจะพันหนาไม่มีอยู่บ้านนั่งอยู่
อืม
แต่ว่าซื้อไปโหลดอะไร
เป็นเลิกจากงานแล้วเนาะขึ้นไปหับลูก
อืม
ไปเล่นกดเดี๋ยว
ใส่เนาะ
ไปสักไล่ใส่ค้างที่เห็นแล้วสตอรี่สตออย่าง
มีเวลาบ่
สักไปด้วยจ้า
คุณพ่อ
บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายพ่อสวัสดีค่ะพ่อเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เก่งเนาะน่ารักน่ารักนะจ๊ะ
อืม
โอเคค่ะ
ไหน
สาวโทรหาวันนี้ไม่ได้
โทรหายเบิดตัวเรื่อง
ว่าโทรหาทุกคน
โทรหาพอ
เจอกันค่ะบอส
วันนี้โทรหาลูกโทรหาลูกยศหัว
ไอ้ที่ห้างที่ใส่บอก
ก็จะออกไปคุย
เด่นนะ
บัวกินแต่โรงเรียนพุ่นล่ะ
โทรหาพอ
กับเพื่อนๆ
ไป ค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันเด้อ
บ๊ายบายนะคะเจอกันพรุ่งนี้
ขอให้เราชื่อโชคดีมีความสุขนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะพี่โน้ต
ค่ะ
เจอกันอีกครั้ง
อาย
หลังจากที่เจอกันอยู่อุดร
อ่ะขึ้นรถดีกว่าไปไปขึ้นรถนอนดีกว่า เนี่ยดีไหมคะ ดีไหมคะเออนะ
ดีใจ ได้อยู่นะแม่
คนอารมณ์ดี
อืม
อืม
ขึ้นข้างบนเลย ไหนรองเท้าถอดรองเท้าก่อนเลยลูก
น้องหูจักความเด้น้องก็ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่น้องก็แบบ รักทั้งสอง
กินอะไร ไม่กินอะไรค่ะ แม่ยังไม่เก็บนะ เพราะว่าชุดแม่มันยังเปียกอยู่แม่ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะ
แล้วน้องนาริตาบอกเป็นเป็นบอกว่าคุณพ่อคุณพ่อ
อืม
ขึ้นไปเลยค่ะ
ดื่ม คุณพ่อดื่มกับ
ระวังหัวนะ
กับใครกับโกกิ
อะไรลูก
อืม
แม่ก็จะขึ้นไปเหมือนกัน
นี่แหละ
อ๋ออยากได้ตุ๊กตา
อืมตุ๊กตา
แฟนคลับไงลูก
แฟนคลับให้แม่แพรว
ของแฟนคลับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อ่า
น่ารักเนาะลลิตาเนาะ
เอาถือดีๆค่ะ
แมนบอกเป็นเป็นนี่แหละ
อืม
เพราะงี้แหละพ่อบิ๊กถึงไปไหนไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ อันนี้ของพี่
น้องน่ารักอีหลี
พี่นาทีเอามาฝากหนู พี่นาทีเอามาฝาก จ๋า
อ่านี่เนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณคลิปจาก
อืม
จริงไหม
เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับเป็นไดพี่น้องได้เห็นแล้วว่าเพิ่นก็ไปเจอกัน
แม่แพรว แพรวพราวแสงทอง แม่แพรวอ่ะ
คิดถึงแม่
เด้
ใช่
ไหมคะ
เป็นครั้งที่สอง
อ่ะฟังบอกบอก
ตั้งแต่พุ่นมาเนาะอืม
ใช่ครั้งที่สองจากที่เจอกันก่อนหน้านั้น
ที่อุดร
อุดร
อันนี้คือครั้งที่สองในคลิปก็คือว่าแม่แพ้วนี่เดินทางมารับน้องนาริตะอยู่ที่โรงแรมเป็นโรงแรมที่ว่าแฟนคลับหรือว่าลูกค้าเนี่ยเพิ่นเปิดให้
อ่าครั้งที่สอง แมน เปิดให้
ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้นอนที่นี่แม่แพ้วก็บอกว่าเอ๊ะกันยังคือบ่ไปนอนในบ้านอยู่บ้านบ้านเพิ่นที่ว่าเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้แบ่งได้อิหยังกันเพราะว่า
แมน บอก อ่า แมนกันยังเป็นเป็นบ้าน
ก็ส่ำเป็นบ้านของเฮานั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าเออลูกค้าเพิ่นเปิดโรงแรมให้นอนแล้วอืมก็เลยบ่ได้ไปนะครับเลยให้น้องนาริตะไปนอนกับแม่
เพิ่นเปิดให้ แมน บ่ได้ไป อ
น้องนาริตะก็ดีใจมากพอได้เห็นแม่ได้กอดแม่
ืม ใช่ คุณพ่อเนี่ย
อืม
เว้าถึงพ่อเพิ่นนี่ตอนนี้อืม
อืมขนาดขึ้นไปเทิงรถกันยังเว้าหาพ่อบัดนี้
เว้าเว้าหาพ่อว่าพ่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หยังแหน่เดะ
อืม เพราะว่าปกติก็สิเห็นเวลา พ่อกับแม่ก็ต้อง
พ่อ
ไปอยู่นำกันจั่งซี้แหมอันนี้น้อง่อาจจะยังบ่เข้าใจเนาะอืม
แม น แม่น น้องก็บ่รู้บ่บ่ทันได้รู้นะว่าพ่อแม่อยู่ในสถานะไหนแต่ก็รู้ว่าพ่อแม่ก็คือพ่อแม่แล้วพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ดีที่สุดไงดูแลน้องเหมือนเดิมดีที่ดีที่สุดเหมือนเดิม
อืม อืม ครับ ครับผมอ่ะ
ให้ความรัก
นี่แหละครับผมเอามื้อนี้ทั้งหมอลำแพรวพราวแสงทองเพิ่นไปแสดงอยู่ที่ศาลเจ้าบางปูสมุทรสาสมุทรปราการเออแล้วทางพ่อบิ๊กเพิ่นก็เหมือนสิมีงานอยู่พัทยาเด้เนาะเห็นแวบๆเนาะ
อืม ศาลเจ้าบางปูสมุทรปรา สมุทรปราการ แม่นเห็นล่าสุดนั่นพ่อบิ๊ก
มีงานอยู่พัทยา
พ่อบิ๊กไปที่พัทยาหรือว่าไปดูบ้านหรือเปล่าบ้านที่สร้าง
อืม อ๋อเพิ่นมีบ้านนำกันอยู่พัทยาอีกเดะสร้างแม่น่บ่
อ่า แม นเพิ่นสร้างบ่รู้ว่าผู้นี้แม่แพรวซื้อไว้หรือว่าพ่อบิ๊กเป็นคนซื้อนะ
อืม นี่เด้นี่เด้อันนี้เด้
นี่เด้อ่าอันนี้มาพัทยา
นี่แหม อืมมาพัทยาโดนแม่ค้าทักว่าขอใบแน
อ่า ขอใบแหน่ร้านรองเท้ามือสองดังที่สุดในพัทยาเพิ่นไปเบิ่งรองเท้า
่ อืม
ดูแลตัวเองหน่อย หมอฟันนัดหรือว่าหมอฟันนัด อ๋อ พ่อบิ๊กน่ะจัดฟัน จัดฟันแบบ
แบบใส
ใสแบบมองไม่เห็นน่ะอ่านี่ล่ะค่ะ
อืมอ๋อจัดอยู่พัทยาพุ่นติ
แม่น น่าจะอยู่พัทยาตัวเพิ่นว่าดูแลหรือว่าอยู่กรุงเทพไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าวันนี้ตอนนี้พ่อบิ๊กอยู่พัทยาแล้ว
อืมอืมอืม อืม
อ่า
ครับผมอ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เราสองคนนำมาฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนะแล้วก็เป็น่โมเมนต์น่ารักน่ารักของแม่แพรวพราวแสงทองกับน้องอลิตา
อืม ค่ะ ใช ใช
อ่าแล้วก็แม่แพรวก็เนี่ยแหละถามพอบีกันล่ะว่าเอ๊ะคือว่าไปนอนบ้านอืมแต่นอนคนละห้องกันเลยตัว
่ อืม เพิ่นก็เออ
เอ อ
เพิ่นก็ลูกค้าจองให้นี่แหละเหตุผลเออ
อืมเนี่ยลูกค้าจองให้แฟนคลับจองให้แล้วก็เลย่ได้นอนอยู่นี่นะครับ
ลูกค้าจองให้แม น ใช่
อ่ะโอเคเนาะ
เราสองคนกะไป จบเพียงแค่นี้นะคะ
ครับผม